กระจงโดง
หอยกระจงโดงก็ต้องโล อันนี้หมึกหอม อันนี้หมึกกระดอง
กระดองค่ะ
ความแตกต่างของหมึกอร่อย ดุปะ
ฉลามค่ะ
มันกัดเราไหมอ่ะ
ไม่กัด
สั่งปะการัง
หมึกนี่500เลยจากตลาด
อันนี้เขาตายยังอะคะ
ปู
เขาตายยัง
ยัง
โลละ300
อันนี้โล300ค่ะอันนี้โลละ400ค่ะ
หมึกสดๆ
นี่ตัวเล็ก
อันนี้400อันนี้คือกั้งใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้กุ้งอันนี้โลเท่าไหร่คะ กุ้ง ลายเสืออะไรมืออะไรสักอย่าง อันนี้ขึ้นมาตอนกี่โมงคะ ตอนนี้จะวายแล้วใช่ไหม
ยังค่ะยังปลดของไม่หมดเลย
ยังอยู่ในเรือก็ยังมี
โลละ
อันนี้คือหมึกสดๆ
ใช่จ้า
โลละ400หมดนี่400อันนี้ปูโล 200
โลละ 200
ตรงนั้นยังแกะอยู่ไหมคะ
กระดอง
ไปดูได้ไหมอ่ะ
เอากระดองเอาไส้ออก
เราจะไปดูที่เรือกันว่าเขาแกะ นี่คือ ที่เขาออกไปหาเมื่อคืนนะคะ เขากำลังแกะเลย นี่มาดูตรงพี่เขาที่เขาแกะ กำลังแกะอยู่เลย
กี่พันกิโลด้วย
ได้อะไรบ้างคะ
ไปปูค่ะแต่ปู
อันนี้หอยเม่นปะคะ
หนา
นี่เปลือกมันนะคะ
อ๋อเปลือก อันนี้คือแห
อวนค่ะ
<laughs> อวน
เหมันเป็นของน้ำจืด
อ๋อค่ะ
อวนเป็นของทะเล
ออกไปตั้งแต่เมื่อคืน ก็เช้าก็ได้
ไปแต่เมื่อวานเอาอวนไปทิ้งไว้แล้วเช้านี้เก็บ
อ๋อ นี่นะ อันนี้มันกินได้ไหมไม่ได้ได้แล้วนะ
กินไม่ได้แล้วค่ะแต่นี้ก็แกะไปปล่อยที่เดิมมัน
อันนี้เป็นเศษ อ๋อค่ะ นี่นะคะปลาเราเขาห้ามเก็บขึ้นมาเนาะ อันนี้คือแกะปูชัดๆเลย อ๋อ นี่ไงแกะปูใช่ไหมคะ
ครับ
อุ้ยนี่เต็มเลยอ่ะ นี่คือปูที่
แกะแล้วครับ
อันนี้สดยังไม่ตายใช่ไหมคะ
ยังครับ
โอ้นี่ตัวใหญ่เลยนะเนี่ย โลเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวให้แม่บ้านประเมินราคาใช่ไหม
ได้อยู่ข้างบนครับ
เนี่ย อันนี้คือได้ปูแต่ไปลึกแค่ไหนคะ ได้ปูอะต้องไป
โอ้ยลึกอยู่นะครับ
ไกลไหมเนี่ยออกไปกี่กิโลอ่ะ
ออกจากฝั่งประมาณ เกือบ10 กิโลได้
10 กิโล
ประมาณนั้น
มันไม่มีฝนด้วยเนาะช่วงนี้ก็แบบไม่มีพายุ ก็ไปวางไว้แล้วก็เช้าก็ไปเก็บอ๋อ นี่คือเจ้าปูนะคะ อันนี้อ่ะต้องเอาไปปล่อยที่เดิมไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอาไปโยนไว้ในน้ำเหมือนเดิม
เขาห้ามเก็บขึ้นมานะ อันนี้ปลาอะไรไม่รู้เนาะ
เขาเรียกไอ้สีปูด
ฮะ
ปลาสีปูด
สีกูด อืม ตายแล้วค่ะ อันนี้กุ้งทะเลเนี่ยตัวเขาใหญ่จริง กุ้งไม่รู้ตายยัง
ตายแล้วครับ
นี่ค่ะปูเต็มไปหมดเลย แต่มันก็ไม่ไหวติงแล้วนะ นู่นนี่กำลังแกะชัดๆเลยเนี่ย ทำไมมันซูมไม่ได้อะลูกอ๋อเนี่ย โอ้นี่กำลังแกะปู แล้วก็มัดยางไว้
กระจงโดง
หอยกระจงโลมเนื้อเขาเป็นลายๆ
อันนี้หมดโล400จ้ะ
อ๋อโล 400
ค่ะขายเหมาได้แค่นี้ไง
เออ
ขายเหมาเลย
ก็เยอะอยู่
พี่ปิง เราอยู่ค่ะ
เปลือกหอย
จ้าตัวเล็ก10 บาทตัวใหญ่50จ้า
อันนี้ก็หมานปู
จ้าปูไหมจ้าลูก
หอยขอเดินดูกัน อันนี้ก็หอย
หอยกระจงโดงหอยหวานจ้า
ถุงละ
ถุงละ100จ้า
ทำ
ใหญ่
ชิมดูได้
น่าจะได้หอยไปใส่ส้มตำ
ปูโล 400ตัวสวยๆเลยค่ะ
ซื้อเลย
น่าจะได้หอยเนี้ยไปใส่ส้มตำอีก
ไปกู
ได้อะไรมาจ๊ะ
เอาน้ำลงไหมพี่ไอไม่สิ
อันนี้เป็นเนี่ยเนื้อมันอะ ซาซิมิ
กุ้ง2,500
หมึกกระดอง
อันนี้ลูกปู
ที่ลองหนังให้ได้นะ
อันนี้ปลาอะไรจ๋า
ปลาเก๋าจ้ะนี่ปลาลิ้นหมา
มีปลาเก๋าด้วย
ปลาเก๋าปลาลิ้นหมา
โอ้เจ้านี้ได้กระเบน อันนี้หอย
หอยบิดจ้ะพี่
บิด
ไว้ก่อนก็ได้ลูก
โอ้อันนี้ตัวใหญ่เลยอ่ะ หมานนะเนี่ยหมานนะ
จ้า
แต่กินนี่ไม่เป็น
ปูพี่หมดเนี่ย350จ้ะ
หมดเนี่ย
แน่นทุกตัวไม่มีนิ่ม
350
โล2 ขีด
400เลยจ้า
เขาตั้งกี่โมงตีสี่
ขึ้นตั้งแต่ตี 5ตี 4
ร้านเนี่ยตั้งตี 4
หอยไหมจ้า
หอยอะไรคะ
สุกแล้วจ้ะ
หอยบิดแบบนั้นพี่
เนี่ยสุกแล้วนี่
อ๋อ ค่ะ
2 ถุง 150
2 ถุง 150
เออ
ปูไหมจ๊ะ
เดี๋ยวขอเดินชมก่อน
เหมาหมด400เลยพี่
แล้วก็จะเลาะไปนะถือไว้อันนี้เจ้านี้ได้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ปลาหมึกจ้ะหมึกกระดอง
โอ๊ยไม่เคยเห็นอ่ะ เขาโตมากเลยเนาะ
ใช่เนี่ยนี้ตัวนี้โลหนึ่ง
เหมือนเขาอายุเยอะแล้วอ่ะ
มีใหญ่กว่านี้นะ
อืม
เคยได้ตัวละ2 โล
อืม
อันนี้โลนึง
ปลาก็ดูดิ นี่หมึกกระดองตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่
ปกติมันสีขาวๆไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือเป็นข้าวเสียขาวที่มันตายเลย
อ๋อ
เขาแช่ไว้
อันนี้โลเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
อันนี้โล1,200
มันไซส์ใหญ่ อันนี้200
มี200มี350มีปูไข่ มีอยู่ประมาณโลครึ่งได้
ปูไข่ ค่ะ อันนี้อะไรคะ
ปลากระเบน
อ๋อปลากระเบน
ไหมจ๊ะ หมึกโลละ ได้นะจ๊ะพี่กุ้งโลละ1,200
ว้าว ร้านนี้มีหมึกเยอะ
อะไรตัวใหญ่
อะไร
อ๋อ
หมึกคนนี้
อันนี้พ่นหมึกแล้วอ่ะพ่นหมึก
หมึกหอมมันนั่นหมึก
พ่นหมึก
กุ้งมันไม่900จ้า
ปลาเก๋า
กุ้งไหมจ้าพี่
อันนี้ลูกค้า
กิโลเท่าไหร่คะ
ก็หลั่งไหลมา
หมดนี่น่าจะ100ได้มั้งพี่ หมดนี่100เอาไหม ร้อยเดียว เอาค่ะร้อยหนึ่งเหรอคะลดหน่อยได้ไหม ไม่ได้เลยจ้า
สุดแล้ว
เอามา100
โอ้ อันนี้ปลาหมึก อันนี้เห็นชัดเลย อันนี้ดุกปะ
ฉลามค่ะ
มันกัดเราไหมอะตอน
ไม่กัด พี่จับปากมันไม่กัด
อ๋อ มันจะกัดเนาะ นี่คือฉลาม
หมดนั่น500เลยฉลามด้วย
กระเบนก็มีกั้งก็มี
ปูด้วย
เอามียังหมาอ่ะ ไม่ใช่ ลายสวยนะเนี่ย ข้ามของทะเลไปละ อู้อันนี้น่ะ
หอยสังแค่200มีที่รับทำซาซิมิปิ้งย่างได้
แม่เอาปลาฉลามไหมแม่แม่เอาปลาฉลามไหม
หอยสัง
ปลาฉลามฉลามใช่ไหมปลาฉลาม
หอยสังซึ่งปะการังเกิดขึ้นกับเขา
หมด
นี่นะคะ นี่คือชายหาด ร้านค้า ของประมงพื้นบ้าน ก็วางขายแบบนี้ริมหาด ยาวเลย เดินตลาดกันเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับบ่อยๆมาแล้วก็มาเล่นตรงนี้ได้ มา เอาน้ำจิ้ม